เปิดเลย อันนี้ต้องเคาะออกก่อนบ่เคาะออกก่อนตึงมาได้อะ ไอ้ที่ว่าบ่ต้องเปลี่ยนฝาหน้าบ่ต้องเปลี่ยนฝาหน้านี่ก็ใครหันเหมือนกันนะเนี่ยจะได้ฮะ กันนี่เคยเคลมฝาหน้าแล้วยังเนี่ย
น่าจะยัง
ยังอะเนาะ
ครับ
อันนี้กาวบางอยู่บ่เคยเคลมฝาหน้าแต่ โอ้โห เนี่ย เครื่องยังสะอาดเลย เนี่ย เครื่องยนต์สะอาดเลยเนี่ย เนี่ยรถดูแลดีอ่ะ มันใช่เป็นอย่างไรเนี่ย มา เนี่ยสายพานสภาพดีมาก เนี่ย เนี่ยรถดูแลดีเนี่ย หายห่วง นี่ คันเนี้ย มันมีปัญหาฝาหน้ารั่ว นี่ยังบอกเคยเคลมเตื้อ ลูกค้ายังบอกเคยเคลมเตื้อนะครับเนี่ย ก็เลยบ่มีการใส่กาวช่วง U shape นี้ ทั้งบนทั้งล่าง อ๋อแล้วก็ไอ้ที่บอกว่า สายพานจุ่มน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องอยู่ข้างล่าง สายพานตัวนี้มีแค่มีน้ำมันเครื่องมาเลี้ยงอย่างเดียวนะครับบ่ได้แจ้น้ำมันนะครับ สายพานตัวเนี้ยสายพานทัมมิ่งเนี่ย มันไม่ได้แช่น้ำมันเครื่อง อันนี้ยังแข็งอยู่เลยเนี่ยแบบมียุ่ยเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยรถดูแลดีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน่าจะเปลี่ยนทุกหมื่นกิโลเลย หรือก่อน นะครับส่วนอันนี้ อันนี้คือสายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง เนี่ยข้างล่างมันจะจุ่มน้ำมันเครื่องอยู่เพราะน้ำมันเครื่องมันอยู่ข้างล่างอ่างนี้ อ่างอ่างน้ำมันเครื่องอยู่นี้ น้ำมันเครื่องอยู่ข้างล่างมันจะมีจุ่มอยู่บ้าง นี่สายพานมันมียุ่ยเลย เนี่ย เนี่ยรถดูแลดีมันจะเป็นแบบนี้สบายใจได้ อันนี้เวอร์ชันกับเมืองละ จะได้ไม่ต้องดราม่ากันแฮม อันนี้เป็นส่วนของที่มันหัวเดี๋ยวเขาปิดฝาอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล่างล่างให้ลูกค้า อ่ะโอเค ประมาณนี้ รถดูแลดี ไม่มีปัญหาอย่าง อ่ะดูชัดๆก่อน นี่ ประมาณนี้ อ่ะฝาหน้าไปไหนล่ะ ฝาหน้าเป็นไงอ๋อนี่นี่ <coughs> โอเค เนี่ย นี่ฝาหน้าเดิมสูตรเลย นี่ยังไม่ได้เคลมฝาหน้าเตื้อ เนี่ย ตอนถอดจะได้ก็ต้องงัดครับ จะได้ก็ต้องงอ เหล็กมันบาง แต่ที่มันหัวเนี่ยคือมันหัวตรงนี้ นี่นี่นี่หัวนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ซีลด้านใน เดี๋ยวคือช่างอาจัดการหายห่วง นะครับ เนี่ยหันก็หันก็หันก็เนี่ย เนี่ย เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาเอาของใหม่ใส่ ของใหม่เหรอ นี่ นี่ของใหม่ เนี่ยฝาหน้าแท้ น็อตใหม่ เปลี่ยนใหม่หมด สายพานไทม์มิ่ง สายพานปั๊ม สายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง คูลแลนต์ คันนี้มีเสื้อวาล์วน้ำด้วย เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม ระบายความร้อนดีกว่าเร็วกว่า อันนี้ใจวาล์วน้ำเป็น แปดสิบสอง องศา วาล์วน้ำตัวนี้มันเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย มันสามารถถอดเปลี่ยนได้ สามารถถอด service ได้ บ่เหมือนของเดิมที่มันแบบนี้อย่างเลย แล้วมัน เปิดตั้งเก้าสิบหก เก้าสิบแปด องศา อันนี้มัน แปดสิบสอง องศาเปิดเลย กรองน้ำมันเครื่อง กาวฝาหน้าใช้ตัวนี้ น้ำมันเกียร์เปลี่ยนใหม่หมด ออยเกียร์ก็ใส่ อันนี้ชุดใหญ่ เนี่ย อ่างน้ำมันเครื่องนี่เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าแกะออกมาบดีค่อยเปลี่ยน เพราะว่าพื้นที่ติดกาวมันมีน้อย ถ้ามันงอต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ก็สายพานหน้าเครื่อง ไอ้ลูกลอกออโต้ สายพานไอ้ลูกลอกตาม นี่ไอ้ ลอกทัมมิ่ง นี่ก็สายพานปั๊มน้ำ เนี่ยประมาณนี้ ครบๆเลย Ford Everest